นวดใบหู ตบ ข้างหนึ่ง ตบตัว มีโอกาสเมื่อไรนะคะใครนำทำเนี่ยขอให้นั่งนะเท่ากับเป็นการออมทรัพย์ หายใจลึกๆนะแล้วก็ใช้ตาใจนะคะตัวนี้ตัวสติเนี่ยนะคะมอง ลมหายใจมองอาการเนี่ยนะคะอย่างล้านเปอร์เซ็นต์ อย่างล้านเปอร์เซ็นต์ อย่าให้เจอรี่มาลากคุณออกจากบ้านนะคะ ปักลงไปเลยล้าน% ต่อไปนะคะขอให้ลูบต้นขาวนรอบหัวเข่า ในขั้นตอนแรกเราก็พยายามที่จะลดประชากรของเจอรี่ให้น้อยลง ตรงนี้นะคะก็เป็นคำตอบเนี่ยที่พูดวันนี้เนี่ยก็เป็นคำตอบให้กับผู้หญิงคนนั้นนะคะที่อาจารย์เนี่ยไปฟังคลิปของคนอื่นเขา แล้ว ผู้หญิงคนนี้ก็ถามครูบาอาจารย์ว่าจะมีกุศโลบายอะไร ที่จะเอาไอ้ความรู้สึกอ่ะหรือเจอรี่นี่แหละ ที่มาจิกเราเนี่ยให้มันหายหายไปให้มันผ่านไปเนี่ยอย่างเร็ว รวดเร็วเพื่อว่าชีวิตของเราจะได้กลับมาเป็นปกติอีกทีหนึ่ง นะคะกุศโลบายอันนั้นอาจารย์ฟังพระท่านก็ คือท่านก็พูด คือก็จับใจความไม่ได้อะที่เป็นคำตอบนะคะตรงๆ ฉะนั้นถ้าผู้หญิงคนนี้มีโอกาสได้ ฟังคลิปของอาจารย์ก็ไม่รู้จะได้เปล่า ก็อยากจะ บอกว่า สิ่งแรกที่คุณจะต้องทำเนี่ยก็คือว่า เอาสติมาปักที่ฐานให้เก่งๆอย่างที่พวกเรากำลังทำอยู่ตรงนี้แหละ สติคือตัวอะไรทีนี้อาจารย์ก็ได้พูดไปแล้ว นะคะแล้วก็มาปักที่ฐานให้เก่งๆทำเพียงเท่านี้แหละ คือทางลัด ทางลัด คือกุศโลบายทางลัด ที่จะไล่ความรู้สึก ที่อาจารย์เรียกว่าเจอรี่เนี่ยให้ออกไปได้เร็วขึ้น เราไม่จำเป็นจะต้องไปพูดเรื่องแยกรูปแยกนามให้มันงงเล่นไม่จำเป็น เนี่ยทำเท่านี้ ทำเท่านี้ พระเจ้าเนี่ยท่านรู้ถึงปัญหาของมนุษยชาติตั้งแต่ยุคนั้นแหละ ก็เลยเอาเรื่องสติปัฏฐานมาให้เราทำ เห็นไหม ใช้ตาใจเนี่ยจอไปเลยมองไปจอไป พอทำอย่างนี้แล้ว เจ้าแมวทอมแมวตัวใจของเรามันก็จะแกร่งขึ้น พอมันแกร่งแล้วมันก็จะสามารถไล่เจอรี่เนี่ยออกไป พอเจอรี่ออกไปแล้วเราก็จะอยู่กับความว่าง นี่ก็เป็นอีกขั้นตอนหนึ่งที่เราจะต้องรู้จักสภาวะให้มันชัดเจน หยุดรูปนะคะ การเห็นความว่าง หรือช่องว่างของใจ ช้าเร็วแค่ไหน เมื่อคุณนั่งปฏิบัติอย่างนี้นะคะก็ขึ้นอยู่กับ ทักษะ การเอาสติ มาปักที่ฐานของคุณ ว่าดีแค่ไหน บางคนเนี่ยถ้ายังไม่ดี ก็รู้ไปเนี่ยไม่กี่วินาทีเดี๋ยวก็แรดออกไปกับเจอรี่ละ กลับมาอีกเดี๋ยวก็แรดออกไปอีกกับเจอรี่ คนกลุ่มนี้นะคะจะมีเยอะในหมู่คนที่ เริ่มฝึกสมาธิ ถ้าใครยังอยู่ในกลุ่มนี้ก็ขอให้อดทน อย่าท้อถอย ถ้าคุณท้อถอยแล้วคุณไม่ทำเพราะคิดว่ามันยาก คุณเจ้าก็จะกลับไปสู่ชีวิตที่มันหลอยถ้อยอีกแหละชีวิตที่มันสุขสุขดิบดิบ ที่มันไม่มีอะไรจะดีกว่านี้อ่ะสุขสุขดิบดิบ มีเงินทองเยอะแยะก็ยังสุขสุขดิบดิบเดี๋ยวก็เบื่อนู่นเบื่อนี่ เที่ยวหาแต่สิ่งต่างๆมา ทำให้ความเบื่อหายไปก็แค่นั้นเองแล้วก็เบื่ออีก มันก็ไม่มีอะไรดีขึ้น แต่ถ้าคุณไม่ท้อถอยนะ คุณพยายามทำไปเรื่อยๆแม้หลุดก็ไม่เป็นไรค่ะก็กลับมาแค่นั้นเองอ่ะ กระโดดลงรถไฟของความคิดรถไฟของเจอรี่แล้วก็กลับเข้าบ้าน เนี่ยทำอย่างนี้บ่อยๆบ่อยๆทำไปเรื่อย ไม่ท้อถอย มันอาจจะนานเป็นปีก็ได้ แต่มันก็จะต้องเดินมาถึงจุดหนึ่งที่ คุณจะสามารถ อยู่กับฐานของสติได้ดีขึ้น และเข้าถึงช่องว่างของใจได้เร็วขึ้น เจอรี่จะหายไป ได้เร็วแล้วก็ง่ายขึ้น แล้วเมื่อคุณเนี่ยได้เห็นสภาวะของช่องว่างของใจ ซึ่งก็คือนิพพาน สุขใดยิ่งกว่าความสงบไม่มี นิพพานังปรมังศูนย์อย่างสุขขัง เนี่ยนิพพานเป็นศูนย์นิพพานเป็นสุข นะคะ ฉะนั้นการที่คุณเอาสติมาปักที่ฐานเพื่อลดประชากรเจอรี่ไล่เจอรี่เนี่ยออกไปเนี่ย ก็เพื่อคุณจะได้มาสู่ ความว่าง จากเจอรี่ ที่ตรงนี้แหละคือคำตอบของชีวิต ส่วนนี้คือคำตอบของชีวิต คำตอบที่อยู่เบื้องหน้าเลย คำตอบที่ไม่จำเป็นจะต้องรอว่าวันตายแล้วเราค่อยไปไม่ใช่ นิพพานในเรื่องนี้ในส่วนนี้ที่เป็นช่องว่างจากการทำสมาธินี่แหละ แบบง่ายๆอย่างนี้เนี่ยคุณสามารถทำได้ ตั้งแต่บัดนี้แล้วก็เข้าถึงได้ตั้งแต่บัดนี้โดยไม่ต้องรีรอ แล้วต่อเมื่อได้เห็นกับตาใจของตัวเองนี่แหละคุณจึงจะตระหนักชัด ถึงความ สุดยอดไม่รู้จะพูดยังไง ถึงความสุดยอดถึงความ จะว่าสวยงามก็ไม่ใช่มันก็ไม่มีอะไรสวยงาม ถึงความยิ่งใหญ่ สุดยอดยิ่งใหญ่ถึงความสุข อย่างยิ่งเลย เนี่ยที่ผู้รู้ทั้งหลายเช่นพระบรมศาสดาเนี่ยได้ พูดถึง มันสุดยอดจริงๆมันไม่มีอะไรเทียบได้เลยกับเจอรี่แล้วก็ไม่ใช่เป็นสภาวะ ที่นิ่งจากการกดทับเหมือนมนุษย์ต่างดาวกลุ่มวอลเคนนะคะไม่ใช่ อันนั้นไม่ใช่อันนี้มันว่างก็คือว่างจากเจอรี่จริงๆเลย ว่างอย่าง สุดยอดนะไม่รู้หาคำพูดไม่ได้ แล้วมันเป็นสุข อย่างยิ่งจริงๆ แล้วสภาวะเช่นนี้คุณต้องรู้อีกว่ามันเขียนเป็นตัวหนังสือไม่ได้ มีทางเดียวที่คุณจะเรียนรู้ได้ก็โดยการ มาฝึกปฏิบัติด้วยตัวเอง แล้วก็มาลิ้มชิมรสชาติ ของความว่างของนิพพานที่เป็นสุขอย่างยิ่งนี้ด้วยตัวเองเท่านั้น มันไม่มีทางอื่นจริงๆไม่มีทางอื่น โอ้เดี๋ยวอาจารย์ต้องโอเคเดี๋ยวอาจารย์แชร์ภาพ ในชีวิตของเรานะคะในแท่งชีวิตของเราเนี่ย มันมี อยู่สอง จะแยกออกบอกว่าแยกออกเป็นสองจักรวาลก็ได้ มันมีจักรวาลที่เจอรี่เนี่ยสร้างให้ ซึ่งจักรวาลที่เจอรี่สร้างให้นะคะ มันใหญ่โตมโหฬารมากกว่าจักรวาลข้างนอกด้วยซ้ำไป แล้วมันมีความลึกลับซับซ้อน แง่งอะไรต่ออะไรมากมาย ที่สามารถพาตัวใจของคุณไปตะลุยจักรวาลข้างใน โดยผ่านท่อของเจอรี่ ซึ่งจักรวาลอันนี้เนี่ย มันได้ ทำลายชีวิตของมนุษย์ ทำให้มนุษย์เนี่ยเกิดความทุกข์อย่างมหันต์ แม้ความสับสนความสงสัยพวกนี้มันก็ยังเป็นทุกข์ นี่คือจักรวาลที่พระเจ้าพยายามให้เราเนี่ยรู้จัก ในลักษณะของสังขารขันธ์ ตัวสังขารขันธ์เนี่ย สังขารเนี่ยมันปรุงแต่งปั้นเสริมหลอก จนกลายเป็นจักรวาลข้างใน ที่พาเราไปท่องไม่จบไม่สิ้นสักที ฉะนั้นพระเจ้าต้องการให้เราเนี่ยรู้จักแล้วก็หัด ดับ ทำลายจักรวาลอันนี้ แล้วก็รู้จักกับจักรวาลของความว่าง ว่าง ที่อยู่กับของจริงๆภาษาบริสุทธิ์ ในขณะที่จักรวาลของเจอรี่เป็นจักรวาลของนิทาน ของเก๊ ฉะนั้นจักรวาลทั้งสองอยู่ในหัวเรา สติปัฏฐานก็คือ เครื่องมือที่จะช่วยเราหลุด แล้วก็พ้นจากจักรวาลที่มันซับซ้อนของเจอรี่ที่มันหลอกลวง เพื่อมาสู่จักรวาลของความว่าง ที่ปัญหาทุกอย่างเนี่ยหมดเกลี้ยงต่อหน้าต่อตาเรา ฉะนั้นตรงนี้นะคะอาจารย์ไม่สามารถที่จะเอาคำพูดเอาตัวหนังสืออะไร มาอธิบาย ให้คนที่ยังไม่เห็นเนี่ยเข้าใจได้ว่านิพพานเนี่ยมันสุดยอดอย่างไร เป็นสุขอย่างยิ่งอย่างไร สิ่งเดียวที่อาจารย์สามารถทำได้ก็คือนำพาให้พวกเราปฏิบัติ โดยอธิบายเรื่องสติปัฏฐานเรื่องคำว่าสติอย่างชัดเจนให้พวกเราสามารถ เอาคำแนะนำอันนี้เนี่ยไปปฏิบัติตามได้เองที่บ้าน เพื่อที่จะได้เห็นสภาวะนิพพานด้วยตนเองอย่างแท้จริง อาจารย์ทำได้เท่านี้ แล้วก็ได้แต่หวังว่าคนที่เห็นกับตาของตัวเองจริงๆจะเอาข่าวดีอันนี้เนี่ยไปถ่ายทอดต่อให้ นะคะกับคนที่เขารักเขาแคร์ ขอให้ทุกท่านนะคะมองสภาวะข้างใน มองให้เห็นอย่างชัดเจน ของสภาวะความว่าง ที่เจอรี่เนี่ยเสียงมันดับไปละหายไปละ แยกให้ชัดเจนระหว่างเสียงข้างนอกกับเสียงข้างในนะคะมันคนละอย่างนะ เนี่ยตรงนี้เป็นเรื่องที่มันละเอียดมากขึ้น โอเคนะคะ หายใจลึกๆแล้วก็ค่อยๆลืมตาขึ้นมาได้แล้วค่ะ โอเคค่ะอาจารย์ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพวกเราเนี่ยสามารถเห็นสภาวะของช่องว่างของใจได้ชัดเจน แล้วก็รู้อย่างแน่ชัดว่าสภาวะนั้นเนี่ยคือนิพพาน นะอาจารย์จะแชร์ภาพอันนี้ซึ่งได้มาเนี่ยเมื่อไม่นานนี้เองนะคะให้พวกเราเห็น เห็นไหมคะ พวกเราเห็นไหมคะ
เห็นแล้วค่ะเห็นแล้วค่ะ
เห็นนะ
เห็นค่ะ
อันนี้อาจารย์ยังไม่ได้ปิดอันนี้ ยังไม่ได้ ปิด ยังคงทำกับข้าวอยู่ ก็ปิดไปละ ภาพนี้นะคะ ก็คือภาพที่เนี่ยซูนเนี่ยทำมาให้ในหัวของเราเนี่ยในคนเดียวกันเนี่ยนะ มันมีสองจักรวาลเนี่ยสองอย่าง เป็นจักรวาลที่เจอรี่เนี่ยสร้างให้เรา จักรวาลที่เจอรี่เนี่ยสร้างให้เรา ซึ่งมันเป็นจักรวาลที่มันซับซ้อนเนี่ยมากกว่าจักรวาลข้างนอกด้วยซ้ำไป แล้วแต่ละคนก็สร้างจักรวาลเนี่ยของตัวเองตรงนี้ก็คือรูกระต่ายหรือ rabbit hole ที่เขาเรียก ที่เรานะคะเข้าไปได้เรื่อยๆแล้วมันไม่มีวันจบสิ้น มันเป็น labyrinth มันเป็นเขาวงกตที่คุณไปได้เรื่อยๆแล้วตัวนี้เนี่ยมันก็จะกลับมาทำลายเรา จักรวาลอันนี้แหละคือสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้เราเนี่ยรู้ว่ามันมีอยู่แล้วก็อย่าไป ติดมัน ให้ออกมาคือใช้ให้มันเนี่ยอย่างชาญฉลาด ในการทำสิ่งที่มีประโยชน์เราก็ต้องให้รู้จักจักรวาลของความว่าง ว่างก็คือว่างเลยล่ะว่างก็คือบอกมิไกลจริงๆอ่ะ อย่าไปอธิบายมันไม่ต้องอธิบายอะไรศูนย์ก็คือศูนย์ศูนย์จากอะไรศูนย์จากเจอรี่แค่นั้นเอง พอศูนย์จากเจอรี่เนี่ยโดยเฉพาะตัวสังขารตัวนี้มันไม่สร้างอะไรเลย เนี่ยใสแจ๋วเงียบสนิทสุดยอด ซึ่งตรงนี้นะคะเราไม่มีทางที่จะอธิบายให้ใครเข้าใจได้เลยไม่มีทาง เว้นเสียแต่ว่าคุณจะต้องทำด้วยตัวเองฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์เนี่ยทำได้ในขณะนี้เนี่ยก็เพียง ทำทุกอย่างให้มันง่ายขึ้นเอาพวกนี้เนี่ยมาให้เรา ดูว่าอ่ะไปดูเอาเองดูสภาวะเองคือแต่ละคนต้องไปดูสภาวะของตัวเองเท่านั้น ไปจับตัวสติเนี่ยสภาวะนั้นแล้วดูพวกเด็กๆนั่นแหละ คือตัวสติ 1,000,000% ของเขา แล้วเป็นเพราะว่าเขาอยู่ชนบทไง เขาไม่มีเกมเขาไม่มีของเล่นเขาไม่มีอะไรที่จะมันนั่นก็ไป ทั้งหมดของเขาจ่ออยู่ที่ตรงนี้ เขาจึงไม่มีอุบัติเหตุไม่ได้ทำร้ายตัวเองแต่ถ้าเราเนี่ยคิดนู่นคิดนี่อะไรต่ออะไรพัง พังเลย โอเคนะคะอีกวันหนึ่งที่อาจารย์ต้องกลั้นจิ้งช่องเดี๋ยวต้องไปจิ้งช่องละ โอเคอาจารย์ต้องรีบไปละค่ะ แล้วอาทิตย์หน้าเสาร์หน้านะคะเราจะมีคริสตัลโบลนะคะเราจะ10 โมงถึงบ่ายโมงเลย นะเอาตามนี้ก่อน10 โมงถึงบ่ายโมงแล้วอาจารย์จะนำพาทำสมาธิ ให้คุณเต่า นะคะ เล่นคริสตัลโบลแต่ของเขาเนี่ยจะต้องเป็นเรื่องของการนอน เรื่องของการนอน โอเคค่ะอาจารย์ต้องไปละค่ะ ก็ถือโอกาสนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีกับทุกท่านนะคะที่เข้ามาฟังทางบ้านด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอาจารย์จะโหลดขึ้นแล้วอาทิตย์หน้าเราเจอกันอีกทีหนึ่งค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย everyone บ๊ายบาย